สวัสดีตอนเช้าวันหยุดนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะไปเชียร์บอลของ บริษัทเรานะคะ เป็นตัวแทนของ ไซต์งานบางปะอินนะคะ ที่จะมีการแข่งขัน เชื่อมสัมพันธ์กับ คนที่ร่วมงานที่บางปะอินนะคะ บริษัทอื่นๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไปเป็นกองเชียร์ให้น้องๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง ไปขึ้นรถ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถตู้มารับแล้วค่ะ รถตู้ออฟฟิศมารับ
ขึ้นสะพาน
แก๊งกองเชียร์นะทุกคน ถึงทั้งตึกเลยเจ้าของตึก
ใส่เลยใช่ไหมเงี้ย
นี่คือกองเชียร์ของเราสีเหลืองนะคะทุกคน
พากันชี้แต่หมวกเขียวเสื้อเหลืองกันเลย
<laughs>
จริงอันนี้เรื่องจริงเลย
เพื่อนจำได้เพราะหมวกพี่จอกนะคะพี่จอก
เลยแล้วเมื่อกี้
โอเค นี่คือทีมสีเหลืองของเรานะทุกคน อันนี้คือน้องๆนะคะ น้องครีมกับน้องนัทนะคะ จะกรีดให้เต็มที่เลย อันนี้พี่ตัวเล็กนะคะ อันนี้เจยูของเรานะคะ เจใหญ่ อ่ะนักกีฬาของเรายังไม่ได้ใส่เสื้อนะคะ น้องโอ๊กนะคะ แล้วก็น้องต้อมขับรถนะคะ โอเคไปเชียร์ทีมสีเหลืองเรา ว้าวทุกคน เป็นการมาพระราชวังบางปะอินครั้งแรกของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูนะว่าเป็นยังไง พี่ยูถ้าเขาบอกว่าไม่ได้พี่ยูต้องซื้อกระโปรงก่อนแล้วแหละ
ใช่เหมือนกันก็เหมือนวันนั้นนะพี่ก็เสียเงินเหมือนกัน
ผ้าถุงกระโปรงอ่ะพี่ยุ ที่เป็นผ้าถุงกระโปรงตรงนู้นมี แต่ไปก่อน
อะไรนะ
ไปก่อน ถ้าเขาว่าเราเราค่อยถอยมา
วันนั้นที่พี่ไปเชียงใหม่ก็ต้องซื้อเหมือนกัน นั่นกินแบบเนี้ย
ใช่ไหม ทางเข้าพระราชวังนะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ ว้า พี่ยูใหญ่เหมือนกันนะ
No ticket or inside no video นะครับ
โนวิดีโอเหรอคะ ทุกคนพระราชวังเขาไม่ถ่ายวิดีโอ ดังนั้นฉันไม่สามารถพาทุกคนเข้าไปเที่ยวด้วยได้ ตอนแรกฉันก็ว่าจะเข้าไปเที่ยวถ่ายวิดีโอ แต่ว่าฉันไม่ไปดีกว่า เพราะว่าฉัน ไม่อยากได้ถ่ายรูปนะ ฉันอยากได้ถ่ายวิดีโอนะ งั้นก็ไปหาอะไรกินกันเลยนะทุกคน แล้วก็ค่อยไปเชียร์บอลด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ ให้อาหารปลาได้ มีขนม มีของกินเต็มเลย อุ้ย มีกล้วยทอด แล้วก็มีเม็ดบัว เดี๋ยวเราเดินไปหาพวกพี่อยู่ก่อน เดี๋ยวให้พี่เดินมาทางนี้ดีกว่า มีขนมของกินด้วย อุ้ยกระเช้านี้คนเขาข้ามมาแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะข้ามไป ดูดิ ไปแล้ว ไปแล้ว ว้าว ว้าว ไปแล้ว เรานั่งไปกลับได้ไหมเนี่ย
เยอะๆไม่เป็นไรเรา
อันนี้เราก็มาหาของกินนะคะ
เตรียมมาเนี่ยเตรียมมาเติมที่บ้านเนี่ยเป็นกล่องเลย
อ๋อ อันนี้แพ็คยังไงคะ
แพ็คเดียวละ100 อันเดียว 40จ้า
แพ็คละ 100 อันเดียว40 สนใจไหมคะยูโฮ
ขนมโบราณ โบราณมีไม่มีของฝรั่งสมัยพ่อแม่
เราเอามะม่วงดีกว่า
กล้วยลูก
เพราะว่าเราน่าจะ
บางไปอินนี่
กรีดกรีด
รับไว้อยู่เจ้านึง ไม่มีคนกวนแล้วเขาขี้เกียจ
เอาอันนี้ถุงหนึ่งค่ะ
เราก็เหนื่อยเหมือนกันเลยว่า
มะม่วง โอเคไหมพี่ยูเปรี้ยวหวานไหม เปรี้ยวหวานใช่ไหม
มันออกเปรี้ยวมันไม่ออก
ใช่
เอาไปหนึ่งก็ได้พี่ยู
มันออกเปรี้ยวนะมันไม่ออกหวานนะ
เปรี้ยวอมหวาน
อมเปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลยเหรอ
อมเปรี้ยว
ลองเลยค่ะมาลองดู
อืม
ลองดู
เดี๋ยวเรื่องไว้นั่นเลย
แล้วแต่ลิ้นของคนที่รับรส
อ่ะเอาห่อนึงเลยค่ะ
ได้มะม่วงกวนกับมะม่วงสุกไปนะคะ
เหลือไปยัง
เอาไปแล้วค่ะนี่ อันนี้อยากกินไหมของทอด
ห่อหมกปลาช่อนใบยอปลากระพงใบยอ
รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
รวยรวยใช่ไหม
ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆค่ะให้ถูกหวยรางวัลใหญ่นะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนเราก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เส้นเล็กแล้วก็ บะหมี่เหลืองนะคะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ ร้านมันเป็นแบบมืดๆ ทุกคนตอนนี้ฉันก็ถึงสนามบอลแล้วนะ เขาก็เปิดเพลงดังมากจ้ะ เตรียมตัวไปเชียร์นักบอลฉัน เจอพี่ด้วงแล้วนะคะ เธอฉันเห็นเธอใส่สีกรมทำไมฉันใส่สีเหลือง <laughs> นักกีฬาเรานะคะพี่ดวง
วิภา1พบกับ EMM
นี่นะคะ เดอะแก๊งของออฟฟิศเรานะคะ
เดี๋ยวขอเชิญลงสนามเลยนะ
ของสายบางปะอินนะคะ
เพื่อ ถ่ายรูปก่อนจัดการแข่งขัน
อยู่ตรงลำโพงเลยอ่ะ
พี่ยืมไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือน้องๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายน้องๆก่อนดีกว่า
เข้าใจเนาะเข้าใจนะเห็นแล้วนะเข้าใจนะครับ เข้าใจแล้วนะ
อันนี้ก็เป็น
โอเค
นักฟุตบอลของคนอื่นเขานะคะ
กรรมการทุกทีมยกมือครับอยู่ประจำสีกันเลยนะ
สีชมพูสีเหลือง เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอ พี่ก็เลยมุฟเลยค่ะไม่เอาไม่เอา
เรารีบถอยกลับเลยไง ฟูเรามีกล้องถ่ายไม่ได้
เออมันไม่ใช่ทาง <laughs> ก็เลยกล่าวค่ะ
ถ่ายไม่ได้กลับ
แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว ป้ายวชยา <laughs> ป้ายวชยานะคะทุกคน
แล้วไหนรูปไหนรูปไหนรูป
ปาปองเรียนเชิญลงสนามเลยครับ
ต้องหากล้องนะพี่ยุของหนูมันถ่ายวิดีโอ
เตรียมมาให้ด้วย
อะไรคะ
เสร็จแล้ว
อ๋อเซ็นแล้วโอเค
ถ่ายเลยเก็บแล้วไม่ถ่ายเลยถ่ายเหรอ
มาเรามาถ่ายรูปกันก่อนทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยมาดิพา
อันนี้มันเป็นวิดีโออันนั้นเป็นกล้องถ่าย
EMM เข้ามาเลยครับทั้งหมดเลย
โอ้กางเกงดี
เร็วๆจะได้ไม่เสียเวลา
โอ้ ไหน
เอกกางเกงแดงแล้ว
ไหน อุ้ยเข้าตรงไหนอะ EMM สวัสดีจ้า <laughs> พี่วอล่ะไม่มาเหรอ
พี่วอกำลังไปเอายาค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือบริษัท EMM นะคะของพี่นิวัฒน์กำลังจะเตะนะคะ อันนี้เป็นนักฟุตบอลของพี่นิวัฒน์ พี่นิ สวัสดีค่ะ เจอไล่นะคะ
เอาถ้วยมาด้วยเอาถ้วยมาด้วย
เอานักกีฬาเราอะ
ดีครับลงยัง เดี๋ยว ลงซ้อมคอก่อน
พี่ยูนักกีฬาเราอะ
ว่า เชียร์ให้ดังๆพี่บอกว่าเป็นไม่ทันดังกันเลยเดี๋ยวพี่ดวงมันจะรีบเปลี่ยนตัว
จะไหว้พี่นี้บอกว่าออกไปก่อน <laughs> ดู
เขาไล่ใช่ไหม
ดูเราต้องออกไปก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวถ่ายเรื่องพวกนี้เข้ามาดิไปไหนแล้ว
พี่โอสวัสดีค่ะ <laughs> ไปไหนมา ไปไหนมา
เตะไหนวะเนี่ย
พี่วอนะคะทุกคน
อ่ะนะครับเสร็จแล้วก็จะเริ่มการแข่งขันให้
นี่ของเรานะคะ สีเหลืองจ้า
เราเป็นหน่วยพยาบาล
นักกีฬาทีมลงสนาม
สีชมพูเป็นตัวนำครั้งที่หนึ่งนะครับในสนามดราก้อนบอล
อันนี้คือทีมนักกีฬาของเรานะคะ
เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาครับขอให้ผู้เล่นข้างในออกมาก่อนนะครับ
วชยาเกม
แจ้งทุกท่านทราบนะครับกติกาการแข่งขันนะครับไม่ได้เป๊ะ100%นะครับหยวนหยวนเน้นสนุกนะครับ
ไปอยู่กล้องไง ของพี่
พอผมเห็นพี่ๆถือซอยจุ้กับเบียร์มาแล้วนะครับผมก็ไม่อยากตัดสินแล้วล่ะโอเคครับพร้อมแล้ว
อันนี้คือทีมนักกีฬาวชยานะคะสีเหลือง
แบ็คเพื่อนครับมา
สู้ๆค่ะสู้ๆ
บอลอยู่ที่เอ็ม คืนหลังมาที่หมายเลข40ครับ
โอ้บอลมิตรภาพเหรอ
ลูกนี้
อ๋อมันเป็นบอลมิตรภาพนะคะทุกคน
อย่าหลอกป๋านะครับป๋าบอกแม่ผมโดนหลอกมาตั้งแต่รุ่นแล้ว
เพราะว่าทางนั้นคือแบบมองยากมากเลยอะ
ไปดูเกมต่อหมายเลข 3ออกมาได้ของเอ็มไหลต่อให้เพื่อนไปได้ไหมวิทยาตัดได้จะไปต่อลูกนี้
เดี๋ยวแอบไปส่องพี่นิวัฒน์ทางนี้หน่อยนะคะ
กองเชียร์สู้ๆ
จ้าจ้าจ้า ไปตามนักกีฬาจ้ะ
โอ้กัดมีแต่ตึงๆเลย
นี่เป็นทีมนักกีฬาของเรานะทุกคน ของวชยานะคะ
วอร์ม
อันนี้คือกองเชียร์
กรณีเยอะด้วยสิ
เอ๊ะพี่นี้ค่ะพี่นี้ อีเมล เดี๋ยวขอเก็บภาพนักเตะก่อนนะคะทุกคน มารีไม่ถ่าย มารีไม่ไป มา โอ๊ยตรงนี้ด้วย โอเคทุกคนเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปรวมกับนักกีฬามานะคะตอนนี้ก็คือได้เวลาที่พวกเราจะแข่งแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์บินไม่ได้ค่ะพี่นี่ <laughs> โอเค ตอนนี้น้องๆกำลังจะไปซ้อมบอลนะคะทุกคน เพราะว่าต่อไปพวกเราจะเข้าไปเตะบอลคู่ต่อไปแล้วนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้เป็นทีมของเรานะคะ แต่จะเป็นชุดต่อไปนะคะ มีอยู่2เซตนะคะ เมื่อกี้เซตแรกเตะไปแล้วครึ่งแรก เซตที่2ก็จะเป็นครึ่งที่2นะคะ ครึ่งหลังนะคะ ตอนนี้จะเตะกับทีมอีเลมนะ <laughs> ไม่ใช่ยาเจออีเอ็มนะ
สำหรับคู่นี้นะครับเททางด้าน DUM นะครับ ทีมไทยเหนือกว่านิดนึงนะครับมีโอกาสได้พักนานนะครับ
พี่ดวงต้องลงนะพี่นี้ลงแล้ว
แต่ไม่รู้การพักของเขาจะทำให้เล่นนี้เจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กองเชียร์ยังมีแรงอยู่ไหมครับ DUM ยังมีแรงอยู่ไหม
มี
โอ้โหเริ่มไล่หล่อนะครับมีแรงอยู่ไหมครับกองเชียร์ DUM สาวคนก็ยังสู้นะครับ
มามามา
โอ้โหสุดยอดครับ นี่ต้องเติมพลังด้วยมาม่าเลยนะครับ โอ้โห เชียร์หมดแรงครับเชียร์ตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้เชียร์ทีมอื่นนะครับเชียร์ทีมอื่นไม่ใช่ทีมอื่นหน้าตาดีใช่ไหมครับ รอโอเค
พี่วอ
แพ้พักเมื่อไหร่เดินผ่านแบบเนี้ย
ศึกพี่น้อง ศึกสายเลือด นี่เขานั่งเฝ้ารางวัลเลยนะเนี่ย นั่งเฝ้ารางวัล นิ้วเหรอ
อืม
อ๋อ
เห็นล้มหลายรอบแล้ว
ไหลไปแล้วน้องเวรครับแม่ ขอใช้99รับไป1-1
วัยรุ่นเยอะวัยรุ่นเยอะ วัยรุ่นเยอะ
เอาไม่มีเวลาครับ5 นาทีที่เหลือครับกับ3ประตูที่ตามหลังนะครับไม่ได้ห่างนะครับบอกเลย อยู่ในไหน โอ้ยมาแล้วอย่ารอเพิ่มครับ45ลงมาแล้วครับ ศูนย์นะ
นานมากเลย
ระวังครับ ระวังกันนิดนึงระวังกันนิดนึง ครับโอ้ย ไหนต่อดีนะ ขับอย่างเดียวครับวอชยาที่เอาหาอย่างเดียวเลยครับ
แดนเซอร์วชยาแดนเซอร์วชยานะทุกคน
ใจเย็นเดี๋ยวไปทำปลานึ่งให้กิน อะไรอ่ะ
มึงอะ
แดนเซอร์วชยา
เอาเลยพี่เอาเลย มึงถ้ามันออกไปสองคนนั้นจะโดนกูซัดทั้งสองคนเลยเนี่ย
แดนเซอร์วชยา
อ้าวไปนะครับใน
ไม่ตกกูตกเอง
พี่ยูน่าจะเอากล้องมือถือมาถ่ายแล้วลงให้พี่ชี้ดูอะ ไอ้กล้องนี้มันไม่ได้อะ
พี่ยุค่ะเชิญถ่ายรูปเลยค่ะพี่
พี่ยู ไปถ่ายรูปกับพี่นี่หน่อย
เชิญถ่ายรูปเลยค่ะเชิญถ่ายรูปด้วยเหรอใช่เร็วแกเรียกแกเรียก
ไป
เรียนเชิญผู้บริหารครับทั้งสองบริษัทนะครับลงถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
มาดามแป้ง ไปอยู่กับพี่นิวัฒน์หน่อย
รูปรวมเลยค่ะถ่ายรูปรวมหน่อยจะวอใส่เข้าไปไม่เตะเขาอ่ะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
แกเรียกพี่ยุไปถ่ายรูป อันนี้เป็นทีมของวชยากับ EMM นะคะทุกคน
ขยงแล้ว
เย้ พี่ยืดยืดยืด
เชียร์จะยังว่าผู้อยากอยู่ใกล้ยังไม่ได้จ่ายทีมเลย เดี๋ยวเกมนะครับเดี๋ยวดูที่เคลียร์ครับเบอร์55ที่รอเลยครับเนี่ยใช่ไหม
โอเค โอเค ค่ะ
เดี๋ยวบอกวนเวียนกันเองมองดูนะ
เบียร์นี่วนอยู่แถวนี้แหละ
เก็บขยะเตะบอลเสร็จแล้วเก็บขยะค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็แข่งบอลกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนนะคะ ตอนนี้พวกเราก็แข่งบอลกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถ ทีมเราไม่ชนะนะคะทุกคน <laughs> ทีมเราแพ้อย่างสง่างาม แต่เชียร์บอลมันมากค่ะทุกคน เราก็จะกลับแล้วเพราะว่าเราต้องเข้ากรุงเทพนะคะ อันนี้อยู่แถวบางปะอินนะคะ ขนาดคน เมื่อกี้ไง ต้อมก็ยืนคุยอยู่เมื่อกี้ไง เดี๋ยวจะพี่ยูเดี๋ยวพี่ยูมาตรงนี้กันแล้วทีนี้หนูจะบอกจบคลิปช่วย bye bye พี่อย่างนี้หน่อยนะ โอเคนะคะ หนูอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวให้น้อง เดี๋ยวให้น้องนั้นมาก่อน น้องนัทจะได้ครบทีมเรามาเมื่อเช้า ไม่เดี๋ยวให้น้องนัทมาก่อน
มันมีแสงไหมอะพี่
มีมันมีแสงค่ะ มันมีแสง มันมีแสงค่ะเห็นไหม
เองแล้วพี่
เห็นไหมเห็นไหมมันมีแสงอยู่ นัทมา bye bye พี่หน่อยพี่จะจบคลิปก่อน ทุกคนแล้วเราก็แข่งบอลกันเสร็จแล้วนะคะ มาเชียร์ทีมเราแบบแพ้ค่ะ ทุกคนไม่ชนะนะคะ ตอนนี้เราจะขอจบคลิปก่อนนะคะ แล้วเราก็เดินทางไปกรุงเทพแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ